โรคที่พบบ่อยในชุมชน โรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออก มีสาเหตุ อาการ การรักษา และการป้องกันดังนี้ สาเหตุของโรคไข้เลือดออก เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งมียุงลายเป็นพาหะ มักเกิดในช่วงฤดูฝน พบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ อาการของโรคไข้เลือดออก มีไข้สูงเฉียบพลัน เบื่ออาหาร หน้าแดง ปวดศีรษะ อาเจียน มีผื่นจุดสีแดงขึ้นตามตัว แขน ขา หรือถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ มีภาวะช็อกในช่วงไข้ลด มือเท้าเย็น ชีพจรเบาและเร็ว ตับโตมักกดเจ็บบริเวณชายโครงด้านขวา การรักษาโรคไข้เลือดออก ใช้ยาลดไข้พาราเซตามอล ห้ามใช้แอสไพริน พยายามดื่มน้ำมากๆ หรือดื่มเกลือแร่แทนน้ำเปล่า ถ้ามีอาการปวดท้อง ซึมลง กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ไข้ลด ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกันโรคไข้เลือดออก หากมีอาการน่าสงสัยให้รีบไปพบแพทย์ ป้องกันไม่ให้ยุงกัด นอนในมุ้งหรือติดมุ้งลวดในบ้าน ทายากันยุง ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดภาชนะที่มีน้ำขัง ใช้ทรายกำจัดลูกน้ำ และปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านให้สะอาด